สวัสดีทุกคน คลิปนี้สอนแบบละเอียดไปเตรียมอุปกรณ์แล้วมาฝึกวาดรูปกับครูภรได้เลย เดี๋ยวเรามาขึ้นโครงสร้างด้วยเส้นน้ำหนักเบาๆกันก่อนนะ วาดวงกลมเป็นศีรษะ ขีดเส้นแกนหน้าแบบเอียง วาดเป็นคางลงมา เหลือพื้นที่วงกลมทางขวานิดหน่อยนะ ต่อไปเป็นโครงสร้างกึ่งกลางของคอและลำตัว ส่วนที่กระดกขึ้นตรงกลางนั้นคือ ส่วนของหน้าอกนะ จากจุดที่พักของคอ ลากเป็นไหล่ลงมาทางซ้ายและทางขวา เส้นทางขวายาวกว่า จากเส้นไหล่ลากลงมาเป็นลำตัว รูปนี้ตัวจะแอ่นมาข้างหน้าเล็กน้อย หน้าและลำตัวแบบเอียง พื้นที่ทางขวาจะมากกว่าพื้นที่ทางซ้าย วัดสัดส่วนจากหัวถึงคาง แล้วยกทาบลงมาเท่าๆกันอีกสามครั้ง กำหนดจุดไว้ จุดนี้คือเป้ากางเกง ลากเส้นสั้นๆ อ้าออกมา เป็นสะโพกด้านซ้ายและสะโพกด้านขวา กำหนดเส้นแนวของสะโพก แบบโค้งนิดๆ แล้วก็เอียงลง ลากเส้นเฉียงขึ้นซ้ายขวาจากเป้า จะคล้ายๆกางเกงในนะ จากตรงกลางเส้นเฉียงลากลงมาเป็นต้นขา หัวเข่า ขาท่อนล่าง และข้อเท้า ส้นเท้าเป็นเส้นเฉียงออก ส่วนปลายเท้ายื่นออกไป ปลายเท้าต่ำกว่าส้นเท้านะคะ ขาอีกข้างเริ่มจากตรงกลางของเส้นเฉียงเหมือนกัน แต่เส้นนี้จะเฉียงออกไปทางขวา หัวเข่าจะอยู่ในระดับใกล้เคียงกับอีกข้าง ขาข้างนี้เขาจะยื่นออกไปแบบอ้าไปทางขวา ส่วนปลายเท้าจะยื่นแบบเท้าตรงมาข้างหน้า เช็คระดับของปลายเท้าให้ใกล้เคียงกับขาอีกข้างด้วยนะ มาวาดโครงสร้างของแขนกันต่อ เริ่มจากหัวไหล่ ลากแขนท่อนบนกลางออกไป กำหนดข้อศอกอยู่ในระดับของเอว ส่วนข้อมืออยู่ในระดับของเป้า มีการงอแขนเข้าเล็กน้อย โครงสร้างฝ่ามือของรูปนี้เป็นแบบสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด วงกลมหัวไหล่อีกข้าง แขนท่อนบนแนบลำตัว แขนท่อนล่างยื่นออกไป ข้อมือข้างนี้จะสูงกว่าระดับของเป้าเล็กน้อยนะ ลบเส้นวงกลมที่อยู่ในใบหน้าออกไปก่อน ขีดเส้นระดับตาแบบเฉียงขึ้นเล็กน้อย เป็นโครงสร้างของผู้หญิงที่เท่สุดแกร่ง เธอเป็นตัวละครดังในอนิเมะเรื่อง Attack on Titan เดี๋ยวมาวาดส่วนของใบหน้ากันต่อ คุณครูเริ่มจากคิ้วนะคะ วาดคิ้วให้สูงกว่าเส้นระดับตาเล็กน้อย หัวคิ้วกับหัวตาจะอยู่เกือบติดกับเส้นกลางแนวตั้งเลยนะ รูปนี้เส้นขนตาบนจะเกือบแนบกับเส้นระดับตาเลย ใส่ตาดำเอียงมาทางขวา แลเงาเบาๆ เว้นตรงกลางเป็นสีขาววงเล็กๆไว้นะ ขนตาบนคุณครูจะทำให้หนาหน่อย ส่วนเส้นตาล่างจะเป็นเส้นสั้นๆและบางๆ เป็นเทคนิคที่ทำให้การวาดตาดูสวยและมีชีวิต วาดปลายจมูกต่ำกว่าตาเล็กน้อย สังเกตดีๆ จมูกจะอยู่ทางซ้ายของเส้นแนวตั้งนะ ปากจะทับเส้นแนวตั้งแล้วยื่นออกไปทางขวามากกว่า เส้นเล็กๆ เป็นริมฝีปากด้านล่าง กำหนดหัวคิ้วให้ระดับเดียวกัน แล้วลากออกไปทางขวา พยายามเช็คให้ตากับคิ้วอยู่ในระดับเดียวกันทั้งสองข้าง คิ้วและตาฝั่งขวา จะยาวกว่าตาฝั่งซ้ายนะคะ แต่ความสูงจะเท่าๆกัน ตรงนี้ต้องกะให้ดีๆเลยนะ เดี๋ยวดวงตาจะใหญ่เล็กและสูงต่ำไม่เท่ากัน นักเรียนควรวาดภาพเบาๆก่อนนะคะ กะให้ถูกต้องก่อนแล้วค่อยเน้นเส้น อย่าร่างเข้มๆเหมือนคุณครูภรนะ เพราะว่าคุณครูอยากให้นักเรียนเห็นชัดๆเลยกดซะเข้มเลย ซึ่งเป็นวิธีที่ผิดนะคะ เมื่อกี้คุณครูลบเส้นโครงหน้าที่เป็นแกนกลางออกเรียบร้อยแล้วนะ วาดรูปหน้าใหม่ โดยเช็คจากตาจมูกปากที่เสร็จแล้วนะ เส้นหน้าด้านซ้ายจะใกล้กับตาซ้ายมากๆเลย นักเรียนเช็คให้ดีๆนะ เริ่มวาดผมจากระดับตา ทับคิ้วเล็กน้อยแล้วเฉียงขึ้นไป ส่วนผมเส้นที่สองจะทับหัวคิ้วกับหัวตาทางด้านซ้าย และยาวเลยลงมา อยู่ใต้ตาด้านซ้ายนะ ค่อยๆลากให้เส้นยาวลงมา คุณครูก็จะวาดไปแต่งไปเพื่อให้นักเรียนเห็นชัดๆนะ ตรงกลางระหว่างตายังเหลือที่อีกเล็กน้อย มันจะมีผมเส้นสั้นๆ อยู่ตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว วาดเส้นเฉียงไปทางขวา ปิดหางคิ้วกับหางตาพอดี แล้วลากอีกเส้นงอยื่นเข้ามาบนแก้ม ผมเส้นนี้ปิดใบหน้าพอดี มาวาดผมทางซ้ายกันต่อ เส้นแรกแนบกับใบหน้า ต่อด้วยผมเส้นผอมๆ เดี๋ยวเรามากะโครงผมที่มีความหนาด้านบนก่อนดีกว่า คุณครูจะใช้เส้นประแทนความหนาของรูปศีรษะด้านบนนะ คนคนนี้มีผมค่อนข้างหนาเลย เวลาขึ้นโครงไว้ก่อน จะทำให้เวลาที่เราเก็บรายละเอียดแล้วหัวไม่ค่อยเบี้ยว ผมที่มีความพลิ้วไปมาดูสมจริง เพราะว่าเราเห็นโครงสร้างโดยรวมไว้ก่อน ตอนนี้คุณครูก็จะค่อยๆเก็บรายละเอียดของเส้นผมไปทีละเส้นนะ ให้ดูเรื่องของทิศทาง ความหนา และความยาวของผมแต่ละเส้นด้วย วาดถึงตรงนี้แล้วนักเรียนพอจะดูออกหรือยังคะ ว่าคุณครูภรวาดใคร ใครที่ดูครูภรวาดจนถึงตอนนี้แล้วดูออกเลย โดยที่ไม่ต้องดูชื่อคลิปนะ แสดงว่านักเรียนชอบเรื่อง Attack on Titan แน่ๆเลย เรื่องนี้สนุกดี ดุเดือดแล้วก็โหดด้วย ก่อนหน้านี้คุณครูก็มีทำคลิปสอนวาดรูป ตัวละครในเรื่องนี้ไปหลายคนแล้วนะ มีทั้งเอเลน รีวาย แล้วก็มีไททันเอเลนด้วย มาแบบกล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลย ถ้านักเรียนอยากฝึกวาดตาม ลองไปหาคลิปดูใน YouTube ช่องครูภรสอนศิลปะได้เลยนะ แต่ถ้าใครอยากดูคลิปแบบสนุกๆ เป็นคลิปสั้นๆ ตัดต่อแบบรวดเร็ว แป๊บเดียววาดเสร็จเลย เน้นดูขั้นตอนและเทคนิคในการวาด สามารถตามไปดูคุณครูได้ใน TikTok ช่องนี้เลยนะ ถ้าใครที่ฝึกวาดรูปกับคลิปของครูแล้วรู้สึกว่า วาดตามไม่ทัน คลิปของครูภรเร็วไปหน่อย ก็กดตั้งค่าได้ที่มุมของวิดีโอที่เป็นจุดสามจุด เข้าไปตั้งค่าความเร็วได้หลายระดับเลย แต่ว่านักเรียนห้ามขำนะ เพราะว่าเสียงของครูภรก็จะยันยานหน่อย ตลกดีเหมือนกัน ตอนนี้คุณครูก็แรเงาสีดำ ล็อกเป็นความเข้มในส่วนเงาของผมไว้เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปคุณครูจะลดน้ำหนักลง แรเงาเป็นสีเทาอ่อน เป็นส่วนผมที่สว่างขึ้น และเพื่อให้ภาพเกิดมิติมากยิ่งขึ้น คุณครูจะเว้นสีขาว ในส่วนของผมที่โดนแสงจัด หรือเรียกว่าเป็นไฮไลท์นั่นเอง ถ้าเราแรเงาได้ครบทั้งสามน้ำหนัก เส้นผมก็จะดูสมจริง มีความเงางาม พอเว้นแสงสีขาวแล้วด้านบนเราก็แรเงาเป็นสีเทาด้วย ผมก็จะได้ดูโค้งไปทางด้านหลัง ทำให้เกิดเป็นมิติและมีความหนา ลากเส้นผมเป็นเส้นๆ แบบเส้นเล็กๆบางๆ วาดให้ลากผ่านจุดไฮไลท์เป็นเส้นๆเลยนะ มันจะได้ดูสมจริงมากยิ่งขึ้น วันนี้คุณครูจะวาดแบบเสร็จเป็นส่วนๆเลยนะ ตอนนี้ส่วนของใบหน้ากำลังเก็บรายละเอียดอยู่ใกล้เสร็จแล้ว ดูสิ ส่วนของลำตัวยังเป็นแค่โครงสร้างอยู่เลย มันก็ตลกดีเหมือนกันนะ เวลาผมทับบนใบหน้าก็จะมีเงาเล็กน้อย คุณครูจะใส่สีเทาอ่อนๆเลยนะ ในส่วนของหน้าด้านซ้าย มาวาดผ้าพันคอต่อ ผ้าพันคอจะปิดส่วนคางไปเล็กน้อย ค่อยๆวาด ค่อยๆใส่รอยยับ ไล่ลงมากับเส้นกลางลำตัวนะ ตอนนี้ผ้าส่วนบนอยู่ต่ำกว่าไหล่เล็กน้อย กำหนดความกว้างของผ้า วาดเป็นปลายผ้ายาวลงมา เช็คระดับกันด้วยนะว่าตอนนี้ปลายผ้าอยู่ในระดับไหน ตรงนี้ขีดเป็นรอยยับสองเส้นด้วย วาดปกเสื้อกันต่อ ปกเสื้อข้างนี้จะติดกับผ้าพันคอเลยนะ อยู่ใต้ผม แล้วก็มีปีกปก ด้านหน้ายื่นลงมา ส่วนด้านหลังเส้นปกจะแนบกับเส้นไหล่พอดี กำหนดจุดปลายของเสื้อกั๊กด้านหน้า วาดเสื้อกั๊กและปกของเสื้อกั๊กด้านหน้า คุณครูวาดเสื้อกั๊กให้มีความหนาเลยตัวออกไปแล้วมีเส้นอ้อมไปทางด้านหลังด้วย ใส่กระเป๋าของเสื้อกั๊กอยู่ในระดับเดียวกับปลายของผ้าพันคอ เวลาวาดรูปเราจะดูระดับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ ดูว่าสิ่งที่เราจะวาดอยู่ในระดับไหน เช็คให้แน่นอนก่อนแล้วค่อยเก็บรายละเอียดของสิ่งของนั้นๆ ถ้าไม่เช็คระดับก่อน ส่วนที่เราเก็บรายละเอียดอาจจะสูงไปหรือต่ำไปทำให้เราต้องลบแก้ไข แล้วมันก็ค่อนข้างจะเสียดายกับสิ่งที่เราวาดไปแล้วแบบละเอียด เดี๋ยวคุณครูจะวาดเสื้อกั๊กอีกข้างนึง ข้างนี้เราจะเห็นไม่ค่อยเยอะ นักเรียนก็ค่อยๆเช็คระดับจากเสื้อกั๊กที่เสร็จแล้วนะคะ เช่นตรงปลายเสื้อนี้ก็ให้อยู่ในระดับเดียวกันกับปลายเสื้ออีกข้างด้วย วาดปกเสื้อกั๊ก ส่วนเส้นด้านข้างต้องยื่นออกไปเพื่อให้เห็นหน้าอกด้วย กระเป๋าเสื้อก็วาดให้ขนาดใกล้เคียงกับกระเป๋าเสื้ออีกข้างด้วยนะ วาดเสื้อตรงกลางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะแวะแลเงาตรงผ้าพันคอไว้ก่อนนะ จะได้ดูแล้วแยกส่วนต่างๆได้ง่ายขึ้น แลเงาส่วนที่เป็นรอยยับรอยลึกเข้มๆหน่อย ส่วนอื่นๆที่โดนแสงก็ให้เป็นสีเทา ดินสอที่คุณครูใช้แรเงา ชื่อว่าดินสอ อี อี นะคะ เป็นดินสอแบบเข้มสุด เหมาะสำหรับการแรเงา ถ้าฝึกวาดใหม่ๆ ไม่ควรนำมาใช้ร่างภาพนะคะ เพราะว่าจะทำให้ลบยากมากๆ วาดแขนเสื้อแบบโค้งหักมุม ใส่เส้นคู่เป็นอินทนูบนไหล่ เพิ่มความนูนด้วยเส้นโค้งนิดๆตรงหัวไหล่ ตรงนี้ลากเส้นลงมาเป็นแขนด้านใน มีเส้นนูนรอยยับ แถวๆข้อศอก แล้ววาดปลายแขนเสื้อลงมาหยุดไว้ที่วงกลมของข้อมือ วาดแขนเสื้อข้างนอกกัน ตอนวาดดูความเหมาะสมด้วยนะ อย่าให้แขนเสื้อใหญ่เกินไปหรือเล็กเกินไป เพราะว่าเราไม่ได้ร่างแขนจริงไว้ข้างในเสื้อด้วย อาจจะกะยากนิดหน่อย วาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอน ตรงกลางรอยตัดนี้วาดเป็นหัวเข็มขัด ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอน แล้วเพิ่มความหนา จากนั้นใส่เส้นสายของเข็มขัด หูเข็มขัดให้เรียบร้อย ตรงนี้จะมีสายเอียงๆเป็นสายหนังของชุดข้างในนะ สายนี้จะหนีบไว้กับเข็มขัด มีทั้งสองข้างซ้ายขวาเลย ดูแล้วเท่ดีเหมือนกัน มิคาสะเนี่ยเป็นตัวละครที่เท่มากๆ และก็เก่งมากๆเลย ถ้าในเรื่อง Attack on Titan เนี่ย คุณครูก็ชอบมิคาสะที่สุดเลย นักเรียนที่เคยดูเรื่องนี้ มีใครชอบตัวละครตัวไหนที่สุดบ้างนะ อยากรู้จังช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาบอกคุณครูภรหน่อยนะ ตอนนี้ก็มาเก็บรายละเอียดรอยยับ รอยพับของชุดกับแขนเสื้อกันก่อนนะ ถึงตรงนี้ไม่ค่อยยากแล้ว นักเรียนค่อยๆวาดตามคุณครูได้เลย สำหรับนักเรียนที่ชอบวาดรูป แล้วสนใจจะมาเรียนศิลปะกับครูภรโดยตรง คุณครูภรเปิดสอนศิลปะอยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้าชั้นสองนะ คุณครูเปิดสอนหลายวิชาเลย มีทั้งสอนวาดภาพเหมือน ภาพการ์ตูน งานออกแบบ และงานเทคนิคสีต่างๆ คุณครูภรสอนเองทุกรอบ มีสอนทั้งแบบเป็นครั้งและแบบเป็นคอร์ส คนที่บ้านอยู่ไกลนานๆแวะมาแถวปิ่นเกล้า ก็สามารถมาเรียนแบบเป็นครั้งได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรอบเรียนและราคาของคอร์สต่างๆได้ตามช่องทางนี้เลยนะ เอาล่ะมาวาดส่วนขากันต่อ วาดขาต่อลงมาจากสะโพก ต้นขาจะใหญ่หน่อย แล้วก็จะค่อยๆหุบเล็กลง ขาฝั่งนี้อย่าลืมวาดน่องด้วยนะ วาดขาข้างขวากันต่อ ต้องสังเกตให้ดีนะ วาดขาให้สองข้างดูใกล้เคียงกัน เส้นต้นขาที่อยู่ข้างนอกต้องให้เชื่อมกับส่วนของสะโพกด้วย โอเค โครงสร้างของขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาใส่รายละเอียดกัน ตรงต้นขาส่วนบน มีเส้นแนวนอน โค้งเล็กน้อยสองเส้นนะ เดี๋ยวคุณครูลบโครงสร้างด้านในของขาออกก่อน เราไม่ได้ใช้แล้ว คุณครูถึงบอกให้นักเรียนร่างเบาๆไว้ก่อนถ้าเป็นโครงสร้าง เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องลบทิ้งนะ เส้นโค้งสองเส้นตอนนี้วาดกลายเป็นเข็มขัดและต้นขาแล้ว ด้านบนของเข่า วาดรองเท้าบูทแบบสูง ปลายรองเท้าอ้าออกเล็กน้อย แล้วหุบเข้าไป ค่อนข้างจะแนบกับขาที่อยู่ด้านใน มีรอยยับของหนังอยู่บริเวณข้อเท้าทั้งในและนอก ด้านล่างของรองเท้า จะมีพื้นรองเท้าด้วยนะ วาดเป็นความหนาขึ้นมาเลย ส่วนส้นเท้ามีรอยหยักและมีความหนามากกว่า มีสายหนังอีกเส้นรัดเฉียงเฉียงลงมาที่รองเท้า เส้นสายที่อยู่บนร่างกายเรา มักจะเป็นเส้นโค้งนิดๆนะ เพราะร่างกายเราทุกส่วนจะมีความโค้ง เดี๋ยวมาวาดรองเท้าอีกข้างกัน ด้านบนก็อยู่เหนือเข่าแล้วก็จะอ้าๆหน่อย ส่วนด้านล่างก็วาดให้แนบกับขาลงไป แล้วก็มีรอยยับของรองเท้าตรงบริเวณข้อเท้าเหมือนกันด้วย ส่วนเท้าข้างนี้ยื่นมาข้างหน้า เราจะใส่แค่ความหนาของพื้นรองเท้าส่วนหัวนะ ตอนนี้เราวาดส่วนของหัวและร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นักเรียนคนไหนที่ฝึกวาดกับครูอยู่จนถึงตอนนี้ เก่งมากๆเลยนะ ภาพต้องออกมาสวยแน่ๆเลย เดี๋ยวเรามาวาดกันต่อกับชุดอุปกรณ์การต่อสู้ ทั้งที่เก็บใบมีด แล้วก็อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติ ตรงอาวุธนี้ก็จะวาดยากไปอีกแบบ เพราะต้องวาดให้มีความหนาแบบกล่องสามมิติ คุณครูวาดด้านหน้าก่อนให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบเฉียงเฉียงแล้วแบ่งครึ่ง ข้างในน่าจะเป็นใบมีดนะ ยื่นออกมาหลายอันเลย เดี๋ยวคุณครูจะวาดเป็นแนวแบบสี่เหลี่ยมยื่นออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยๆมาเก็บรายละเอียดกัน มันน่าจะมีสัก สามสี่ อันนะ หัวมันก็จะเป็นหยักๆด้วย อ๋อ มันมีทั้งหมดสี่ร่อง น่าจะเสียบอุปกรณ์ได้สี่อัน แต่จะเห็นแค่สามอันนะ ส่วนอีกอันนึงน่าจะเป็นอันที่มิคาสะถืออยู่ ในมืออีกข้าง ใช่หรือเปล่า คุณครูก็ไม่แน่ใจ กลัวข้อมูลผิดจัง ถ้าเกิดนักเรียนคนไหนรู้ข้อมูลมากกว่าคุณครู ช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาบอกคุณครูด้วยนะ ตรงชุดเครื่องมือเนี้ย วาดยากเหมือนกัน แต่ก็ท้าทายดีนะ นักเรียนที่ดูคลิปอยู่หรือฝึกวาดกับครูก็จะได้ทักษะเพิ่มมากขึ้น วาดสายของอุปกรณ์ห้อยลงมา มันน่าจะเป็นสายส่งแก๊สนะ ที่เอาไว้ใช้เป็นพลังงานการขับเคลื่อน มันจะเป็นสายสีดำๆเส้นหนาๆ ตรงนี้เราจะเห็นมือโผล่ออกมาจากแขนเสื้อนิดหน่อย พอดีโดนอุปกรณ์ที่อยู่ข้างหน้าบังอยู่ เห็นนิดหน่อยแต่ก็ต้องใส่นะ ไม่อย่างนั้นจะเหมือนว่ามือกุดไป สิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้เราต้องให้ความสำคัญแล้วก็สังเกตให้ดีนะ บางที วาดนิ้วหายไปหนึ่งนิ้วบ้างล่ะ วาดนิ้วเกินมาหนึ่งนิ้วบ้างล่ะ ลืมเช็คกันตั้งแต่ตอนวาด ตอนวาดเสร็จแล้วก็ยังไม่รู้ตัวด้วยนะบางที มาดูอีกทีอ้าว มือหายบ้าง นิ้วหายบ้าง นิ้วเกินบ้าง จะว่าไปคุณครูก็เป็นบ่อยเหมือนกันนะ ก็ต้องคอยเตือนตัวเองให้เช็คผลงานบ่อยๆ ตรงเอวข้างนี้มันจะมีชุดอุปกรณ์ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะ คุณครูจะเริ่มจากด้านบนของเข็มขัดก่อน แล้วก็ไปถึงตรงซอกแขน อุปกรณ์ที่อยู่ข้างบนมันจะคล้ายๆ กงล้อ เหมือนจะเป็นโล เอาไว้ม้วนเก็บสาย พอเทียบระดับแล้วรู้สึกว่าคุณครูจะวาดแขนยาวไปนิด ลบแล้วก็ปรับให้แขนเสื้อสูงขึ้นอีกนิดนะ ใส่รอยยับของผ้าตรงช่วงที่มันคลุมสะโพกไว้ เดี๋ยวคุณครูจะแวะไปทำขาด้านซ้ายก่อน ทั้งนี้เพื่อความสะอาดนะ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆ คุณครูจะค่อยๆวาดจากทางซ้ายมาทางขวา เลื่อนจากด้านบนลงมาด้านล่าง แต่ก็จะวาดทีละช่วงนะ ไม่อย่างนั้นมือที่วางอยู่บนกระดาษจะทับรูปที่วาดเสร็จแล้ว แล้วจะทำให้เปื้อน เวลาภาพสกปรกมันลบยากกว่า และก็เสียเวลาด้วย คุณครูก็เลยชอบวางแผนไว้แบบนี้ มือฝั่งนี้ไม่ค่อยยากนะ เราจะเห็นแค่ไม่กี่นิ้ว คอยเช็คระดับกันด้วยว่าตอนนี้มือเราอยู่แนวเดียวกับสายรัดตรงต้นขาหรือเปล่า ตรงนี้คุณครูอยากให้นักเรียนร่างเบาๆก่อนนะ เพราะมือต้องจับมีด แล้วมีดต้องมีความเอียงในขณะที่เหมาะสมด้วย เพราะฉะนั้นร่างเบาๆกันก่อนอาจจะต้องมีการปรับ ไม่อย่างนั้นองศาของมีดกับมืออาจจะไปด้วยกันไม่ได้นะ ด้ามจับของมีดเขาจะเท่มากๆเลย มันจะมีก้านบีบคล้ายๆที่อยู่ในแฮนด์ของจักรยาน หรือว่ามอเตอร์ไซค์ด้วย เดี๋ยวตรงใบมีดยาวๆ คุณครูจะต้องใช้ไม้บรรทัดช่วย แต่จะใช้ดินสอร่างเบาๆนำไว้ก่อน พอได้ตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วค่อยเอาไม้บรรทัดมาช่วยให้เส้นนั้นตรงขึ้น สังเกตไหมคะ คุณครูจะเอียงไม้บรรทัดเล็กน้อย เพราะว่าคุณครูกลัวว่าไม้บรรทัดถ้าทับลงไปเต็มๆมันจะทำให้ภาพมันเปื้อน ยิ่งเวลาจับไม้บรรทัดเลื่อนไปมาจะยิ่งเปื้อนใหญ่เลย ก็เลยชอบเอียงๆไม้บรรทัดจนเป็นนิสัยเลยค่ะ ด้านบนของมีดจะมีสองเส้นคู่ที่อยู่ใกล้ๆกัน อันนั้นคือคมมีดนะคะ ใส่เส้นแบ่งล็อกของใบมีด ดูระยะห่างให้มันใกล้เคียงกันนะ ภาพของครูเหมือนว่าข้างหน้าจะเหลือช่องเยอะไปหน่อย ค่อยๆแลเงาจากด้านล่างของมีดให้เข้มแล้วค่อยๆไล่น้ำหนักอ่อนขึ้นมาเรื่อยๆ ให้ใบมีดเป็นสีเทาอ่อน ส่วนคมมีดให้เป็นสีขาวไว้เลยนะ เติมเส้นให้กล่องของชุดอุปกรณ์ ดูให้เส้นต่อกันให้ได้นะ นักเรียนที่ชอบการฝึกวาดรูปกับคลิปแบบนี้ของครูภร คุณครูได้ทำคลิปสอนวาดอนิเมะดังๆไว้เยอะมากๆเลยนะคะ ลองเข้าไปหาดูในช่องของครูนะ เลือกคลิปที่มีความยาวเยอะๆหน่อย ประมาณ ยี่สิบ นาทีขึ้นไป จะเป็นคลิปที่สอนแบบละเอียดเลยค่ะ มาวาดกล่องเก็บอาวุธอีกข้างกัน คุณครูก็จะขึ้นด้านหน้าที่เป็นสี่เหลี่ยมไว้ก่อน ด้านหน้าก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบแนวตั้ง แบ่งครึ่งของสี่เหลี่ยมแนวตั้ง แล้วค่อยๆใส่แผ่นของอาวุธยื่นออกมา มันเป็นแนวเดียวกัน คุณครูก็จะขึ้นเป็นกล่องไว้ก่อน กันเบี้ยว แล้วค่อยๆใส่รายละเอียดรอยหยักเหมือนเดิม ถ้านักเรียนสามารถทำได้แบบง่ายๆ แสดงว่านักเรียนรู้มิติของภาพ จริงๆแล้วอันนี้มันก็เป็นความสามารถพิเศษนะ แต่ก็สามารถฝึกฝนได้ การที่เราวาดรูปรูปหนึ่งเนี่ย ได้ทักษะเยอะมากๆเลยนะ แต่ละรูปก็ให้ทักษะกับเราไม่เหมือนกัน เดี๋ยววาดกล่องยื่นไปข้างหลังนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าตอนแรกคุณครูกะจะใช้ไม้บรรทัด แต่ว่าเปลี่ยนใจมาร่างเบาๆก่อนดีกว่า เพราะว่าการร่างเบาๆ มันจะทำให้เราเห็นภาพรวมก่อน แล้วเราค่อยใช้ไม้บรรทัดช่วยให้เส้นนั้นๆตรงขึ้น ถ้าเราใช้ไม้บรรทัดไปเลย ใบและความหนาของไม้บรรทัด มันจะบัง ทำให้เราเห็นทิศทางไม่ชัดเจนไม่แม่นยำ คุณครูร่างไว้คร่าวๆเบาๆแบบนี้ก่อน แต่ยังไม่ค่อยมั่นใจ เดี๋ยวไปเก็บรายละเอียดส่วนอื่น เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจอีกที เวลาแรงเงาเบาๆ คุณครูจะจับดินสอให้ห่างจากปลายดินสอส่วนที่เป็นไส้แหลม แล้วถ้าอยากแรงเงาเข้มๆ คุณครูจะจับดินสอให้ใกล้เข้าไป เพื่อช่วยให้กดน้ำหนักเข้มได้ง่ายขึ้น ตรงนี้เราจะใช้ไม้บรรทัดช่วยแล้วนะ แบ่งตรงนี้เป็นด้านบนด้วยเล็กน้อย ข้างล่างก็เป็นกล่อง ใช้ไม้บรรทัดทาบไปให้ถึงมุมของกล่องด้วยนะคะ อย่างตรงนี้เกือบไม่ถึงแน่ มันก็จะใช้ไม่ได้นะ คุณครูก็จะขยับใหม่ ให้เส้นนี้โยงมาจากมุมกล่อง เส้นคาดสายรัดของกล่อง ก็ใส่ความหนาข้างหนึ่งด้วยนะ เห็นไหมว่ามันจะมีเส้นหนึ่งเข้มกว่า สายรัดตรงนี้จะมีส่วนยื่นขึ้นไปด้านบน เพื่อรัดกับอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่ง ตรงนี้นักเรียนค่อยๆเก็บรายละเอียดกันไปนะ ไม่ค่อยยากแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบเอ็ด นาทีกว่าๆแล้วนะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหม เหนื่อยหรือเปล่า นักเรียนที่ฝึกวาดตามน่าจะใช้เวลามากกว่า ยี่สิบเอ็ด นาทีแน่นอน เพราะว่าต้องดูคลิปของครูภรแล้วกดหยุดไว้ แล้วก็วาดตาม วาดวาดกดกดหยุดหยุดอยู่อย่างนี้ ก็น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงแล้วใช่ไหมคะ แสดงว่าเป็นนักเรียนที่ชอบวาดรูป ช่างสังเกต มีสมาธิและมีความอดทน แบบนี้รูปที่วาดต้องออกมาสวยแน่ๆเลย ใครที่วาดออกมาสวยแล้วอยากส่งให้คุณครูภรดู ส่งมาได้ในเพจ Facebook นี้นะ ชื่อสอนศิลปะ Think About Art Major ปิ่นเกล้า คุณครูขึ้นไว้ให้ดูตรงมุมด้านซ้ายแล้วนะ เข้าไปกดถูกใจเพจก่อน เสร็จแล้วเข้าไปขอร่วมเข้ากลุ่ม ชื่อกลุ่มครูภรสอนศิลปะ ในกลุ่มนี้มีเพื่อนๆอยู่เยอะมากๆเลย นักเรียนก็สามารถโพสต์ผลงานที่วาดตามคุณครูไว้ในกลุ่มนี้ได้นะ หรือจะทำงานศิลปะอื่นๆ ก็สามารถเอามาโพสต์ได้ แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งที่คุณครูสามารถดูรูปได้นะ ก็คือใน TikTok นักเรียนสามารถคอมเมนต์ แล้วแนบรูปภาพที่อยากให้คุณครูดูมาในคอมเมนต์นั้นได้เลย อย่างช่วงนี้มีคนส่งรูปภาพมาให้คุณครูดูในคอมเมนต์ของทาง TikTok เยอะมากๆ เพราะว่าก่อนหน้ามีวันสุนทรภู่ แล้วก็มีนักเรียนมาฝึกวาดเรื่องพระอภัยมณีกับครูภรเยอะมากๆ ดูคลิปกันหลากหลายล้านวิวเลยนะ หลายๆคนเอาไปประกวดแล้วได้ที่หนึ่ง บ้างก็ที่สองที่สาม เห็นนักเรียนส่งรูปมาในคอมเมนต์ทาง TikTok หลายคน วาดกันสวยๆทั้งนั้นเลย ได้รางวัลคุณครูก็ดีใจด้วยนะ สรุปตอนนี้ก็มีสองช่องทางนะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถส่งรูปที่วาดมาให้คุณครูภรดูได้เลย ตอนนี้คุณครูก็กำลังแรเงา เพื่อแยกน้ำหนักของสีและใส่แสงเงาเพิ่มเพื่อให้ภาพดูมีมิติ มีความน่าสนใจ รูปมิคาสะที่คุณครูวาดรูปนี้ คุณครูชอบมากๆเลยนะ นอกจากเป็นตัวละครที่คุณครูชอบแล้ว ตอนที่คุณครูวาดรู้สึกว่าวาดสนุกมากๆ สนุกตั้งแต่การขึ้นโครงสร้าง สนุกตอนเก็บรายละเอียด แถมเก็บรายละเอียดทีละส่วนอีก เอาทุกอย่างมารวมๆกัน แล้วพอเห็นภาพสำเร็จออกมาแล้วรู้สึกว่าภาพนี้วาดสนุกจริงๆ ไม่รู้ว่าความสนุกของครูจะส่งไปถึงนักเรียนหรือเปล่านะ ถ้านักเรียนรู้สึกว่าดูคลิปแล้วสนุก หรือวาดตามแล้วสนุก ช่วยคอมเมนต์มาบอกคุณครูภรด้วยนะ รูปนี้ก็วาดใกล้เสร็จแล้ว คุณครูอยากรู้จังว่ายังมีนักเรียนคนไหนดูอยู่ถึงตอนนี้บ้าง ใครที่ยังดูอยู่ช่วยพิมพ์คอมเมนต์คำว่า เอ็ม เอส แล้วส่งมาให้คุณครูภรหน่อยนะ ถ้าครูเห็นคอมเมนต์คำว่า เอ็ม เอส ก็จะรู้ทันทีเลยว่าเป็นนักเรียนที่ดูจนจบ และต้องเป็นนักเรียนที่ชอบศิลปะมากแน่ๆเลย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดติดตามคุณครูไว้ด้วยนะ หรือช่วยแชร์ให้เพื่อนๆที่ชอบวาดรูปเหมือนกัน ได้ดูคลิปของครูด้วยก็ดี ถือเป็นการสร้างประโยชน์ด้วยกัน สุดท้ายก็ขอบคุณทุกๆคนนะ ที่ติดตามครูภรในทุกๆช่องทาง และดูคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย